เหมือนกระถินบ้านเราค่ะ
Mo.
ทุกคน
Later. Mm.
กินสดได้นะจ๊ะ อันนี้ผักกินสดนะจ๊ะ ค่ะทุกคนน่าอร่อยไหมคะ ส้มตำกับหญ้าตั๊กแตนนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหรั่งพาไปค่ะ วันนี้ที่พาทุกคนมาเก็บหญ้าตั๊กแตนนะคะ ทุกคนวันนี้ที่มาพักผ่อนนะคะ ทุกคนแล้วก็มาเจอหญ้าตั๊กแตนค่ะ เดี๋ยวเราเก็บไปกินกับส้มตำนะคะ นี่ค่ะทุกคนน่ารัก เยอะแยะมากมายค่ะ ทุกคน เก็บไปกินกับส้มตำนะคะ วันนี้ทิพย์จะตำส้มตำนี่ค่ะ เยอะมากๆเฮ้เฮ้เฮ้เก็บตรงนี้นี่ละคันน่ารักเอซิง
Stå still. Mm. Jättegott.
อืมรสชาติเหมือนกระถิน
Mm.
เหมือนกระถินบ้านเราค่ะ
Mo.
ทุกคน
Voilà.
อืมมีแต่ยอดอ่อนๆนะคะ ทุกคน นี่ทุกคนเห็นไหม เห็นไหมคะ เก็บเอาค่ะ เพียบเลยค่ะ จะกินกับส้มตำจ้าพี่น้องจ้านี่จ้ะพี่หลังมาเก็บช่วยหน่อย พี่หลังข้านี้พอกะฮะพอกะ ลิเต
Nej, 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 nej.
เย่เย่
Färdigt. อร่อยมากๆ Mm.
Ancho äta lite.
Nej, nej.
Ja.
Få ส้มตำ
Ja, äta.
Inte äta nu. Äta later. Mm.
ดูนี่ค่ะทุกคนอืมยอดอวบๆค่ะ เก็บเลยเก็บเลยหญ้าตั๊กแตนนะคะ ทุกคน รสชาติคล้ายผักกระถินบ้านเราเลยคล้ายๆผักกระถินจ้ะทุกคนจ้ะกินสดได้นะจ๊ะ อันนี้ผักกินสดนะจ๊ะ ไปกินแทนผักกระถินจ้า กินสดกินกับส้มตำนะจ๊ะเนาะยอดอวบๆจ้ะทุกคนจ้ะ นี่จ้ะนู่นน่ะอู้เยอะแยะมากมายยอดอ่อนๆอวบๆจ้าทุกคนนี่จ้ะจ้า สวยอืม นี่ค่ะทุกคน สวยๆจ้า นี่ค่ะทุกคนพอแล้วค่ะทุกคน นี่ พอแล้วนะคะ เยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวที่จะเอาไปกินกับส้มตำนะคะ ไป ไปกันเลยค่ะ
Ba. Ka.
อากาศดีมากวันนี้เดี๋ยวพี่หลังแกก็จะย่างนะคะ บาร์บีคิวนะคะ นี่
Ja, ja.
เดี๋ยวพามาชมเมนูของทิพย์นะคะ นี่ค่ะทุกคนน่าอร่อยไหมคะ ส้มตำกับหญ้าตั๊กแตนนะคะ ทุกคนนี่หญ้าตั๊กแตนที่ไปเก็บมานะคะ กินกับส้มตำค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ทิพย์ชิมแล้วนะคะ อร่อยมากๆค่ะ ค่ะก่อนจบคลิปทิพย์ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
Bye bye.
บ๊ายบาย ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ bye bye.
เฮ้ยเด้อ
Hej då.
<laughs> ค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ครับ bye bye bye.
อืม